แล้วก็เขาคิดแบบว่าเป็นเรทยังไงไม่รู้แต่ถูกค่ะ ถูกมาก หนึ่งชุดสี่สิบเก้า สามชุดสี่สิบห้า สามชุดขึ้นไปเออสามชุดสี่สิบห้า สิบชุดชุดละสามสิบเก้าค่ะ เดี๋ยวพี่สโนให้ดูลายนะ ลายมันจะมีลายมันจะเหลือแค่นี้ แต่ว่ามีของเยอะลายมันจะซ้ำๆกันเยอะนะ อ่ะไล่ข้างหน้าไปก่อนแล้วกันนะ ก็คือมาไวไปไวกดซื้อได้เลยค่ะ กดสั่งซื้อได้เลย มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ในเว็บมีเก็บเงินปลายทางในเพจจ่าย จ่ายเงินก่อน ก่อนส่งเนาะ ไม่โกงค่ะ เช็คประวัติได้ ตัวนี้ค่ะเป็ด เป็ดสีเหลืองนะคะ ชุดก็คือขนาดอย่างนี้นะ ความยาวประมาณประมาณนี้ไม่โป๊ค่ะ อกอกสามสิบสองยืดได้ถึงสี่สิบสองยืดได้มากกว่านั้นอีกนิดหน่อย แต่พี่สโนให้แค่สี่สิบสองพอ ก่อนยืดอะมันสามสาม สามสิบสองถึงสี่